หลังจากฝนตกครับ 3-4 วันที่แล้ว เจอพายุครับ ออกมาชมสวนครับ สวนยางเล็ก RRIT 3904 ครับ หลังจากที่ฝนตกไป บรรยากาศรอบๆ สวนครับ 3904 อายุ 1 ปีครึ่งครับ 1 ปีกับอีก 1 เดือนครึ่ง โอ้ ไม่ถึงเดือนครับ 1 ปี 1 ปีกับอีก 16 วันครับ บรรยากาศรอบๆ สวนครับ ได้น้ำครับ ได้ความชุ่มชื่น พาชมเรื่อยๆ ครับ วันนี้ก็เหมือนจะตกอีกนะครับ ฝน พยากรณ์อากาศว่ายังไม่หมด แต่แค่ลดลงนะครับ จังหวัดสกลนคร แต่ตรงกลางมีกล้วยด้วยนะครับ กลางร่องยางพารา ปลูกกล้วยน้ำว้าครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ